สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่ผมได้เปลี่ยนในส่วนของปลอกแฮนด์ไปนะครับ วันนี้เราจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมสั่งมาจากเว็บไซต์ Shopee ซึ่งผมจะขึ้นลิงก์ไว้ตามนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้คือปลายแฮนด์นะครับ ปลายแฮนด์ที่สามารถใช้งานระบบ Cruise Control ได้นะครับ หรือว่าระบบช่วยจับเร่งนะครับทำให้เราขับขี่ได้ในระยะทางไกลโดยไม่ปวดข้อมือนะครับในการบิด หรือว่าต้องทนแรงบิดนะครับ ซึ่งตัวนี้ปลายแฮนด์ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Spirit Beast นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภายในกล่องของตัวอุปกรณ์ตัวนี้ มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน สามารถสั่งได้จากเว็บไซต์ของ Shopee นะครับ ในส่วนของ สินค้าต่างประเทศนะครับ อาจจะใช้เวลาในการจัดส่งสักประมาณสัก 7-10 วันนะครับ อาจจะนานหน่อยนะครับ แต่ว่ามันจะมี ข้อดีของตัวปลายแฮนด์ตัวนี้คือน้ำหนักใกล้เคียงกับตัวเดิมเลยนะครับ กับที่เป็นของจากรถเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์เนี่ย ก็สามารถเป็นระบบ Cruise Control ได้ มันจะใช้การยังไง วิธีการใช้งานยังไง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ตอนนี้เรามาดูกันก่อนว่าภายในกล่องมีอะไรบ้าง สำหรับภายในกล่องก็จะประกอบด้วยนะครับ อุปกรณ์ ห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีนะครับ อุปกรณ์2ตัวนะครับ ปลายแฮนด์ซ้ายและขวานะครับ มาดูชุดแรกนะครับ จริงๆตัวนี้นะครับจะมีด้วยกัน2รุ่นนะครับ เป็นรุ่นสำหรับ Honda Yamaha เวลาเราจะซื้อเราสั่งซื้อนะครับ แล้วก็กับอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นของ Benelli นะครับ Benelli จะไม่มี2ตัว2อุปกรณ์ชิ้นนี้มาให้นะครับ ส่วนของ Honda Yamaha เองก็จะมีอุปกรณ์ครบตามนี้ นะครับ นี่สำหรับฝั่งที่เป็นคันเร่งนะครับ ดู โอเค ดูนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีมาให้หลายขนาดเลยนะครับ ตัวปลอกด้านในสำหรับใส่แฮนด์ที่ มีขนาดแตกต่างกันนะครับ แหมจะเห็นว่าปลอกด้านใน ให้มาหลายขนาดนะครับ ใส่แฮนด์ที่มีขนาดแตกต่างกัน เนาะ ภายในกล่องก็ ตอนนี้ก็หมดแล้ว ซึ่งโดยสภาพแล้ว ตัวอุปกรณ์พวกนี้อาจจะไม่ต้องใช้นะครับสำหรับแฮนด์ของ Forza เนาะ เพราะ Forza เองจะเป็นสกรูยึดเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องมีตัวปลอกพลาสติกใส่เข้าไปเพื่อขยายขนาด ผมไม่ได้สั่งมาในส่วนของ Benelli นะครับผมสั่งมาในส่วนของรุ่นที่เป็น ขายสำหรับ Yamaha กับ Honda อะไรพวกนี้ ซึ่งพวกนี้จะราคาสูงกว่าหน่อยนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร หลังจากดูคลิปติดตั้งไปแล้วแล้วลองอยากจะลองสั่งของรุ่น Benelli ดูซึ่งไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้มาก็ลองดูแล้วกันนะครับโอเค น้ำหนักเนี่ยบอกได้เลยว่า น่าจะเท่าๆกับของเดิมเลย นะครับเพราะหนักพอตัวดีแล้วครับคือถ้ายิ่งหนักยิ่งดีเพราะว่าเวลาเราขับไกลๆเนี่ยแฮนด์เราจะไม่สั่นด้วยนะครับ ถ้าน้ำหนักเบาไปเนี่ย แฮนด์เราจะสั่นด้วยถ้าเราทุกหนักนะครับ เพราะฉะนั้นดังที่เห็นนะครับอุปกรณ์ก็จะให้มาทั้งหมดเท่านี้นะครับ วิธีการติดตั้งจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เราเริ่มต้นจากการเปลี่ยนในส่วนของฝั่งที่ง่ายก่อนนะครับฝั่ง ด้านซ้ายมือของตัว Forza นะครับเราจะต้องใช้ตัวสี่แฉกนะครับเปิดออก เราใช้ตัวสี่แฉกไขออกก่อนนะครับตัวตุ่ม ปลายแฮนด์เดิมนะครับ เผอิญผมไม่ได้มีเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับว่ามันน้ำหนัก ต่างกันมากน้อยแค่ไหนแต่ว่า จากการสัมผัสด้วยมือนะครับก็ ไม่ต่างกันมากนะครับ ใกล้เคียงกันมากผมแทบแยกไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าไอตัวตุ่มปลายแฮนด์เดิมกับตัวปลายแฮนด์ใหม่เนี่ย ก็มีความใกล้เคียงกัน การใช้งานก็ ไม่น่าจะมีผลอะไร นะครับ ฝั่งที่จะใช้เปลี่ยนฝั่งนี้นะครับคือฝั่งที่ มันไม่มีเกลียวนะครับมาใช้เปลี่ยนฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ใส่อุปกรณ์ให้ครบนะครับ ประกอบด้วยน็อตนะครับแล้วก็มีแหวนรองด้านในนะครับแหวนรอง ด้านในตัวหนึ่งเนาะ แล้วก็ มีตัวแหวนรองสีดำนะครับแล้วก็แหวนรองสีเงิน นะ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ตัวหกเหลี่ยมที่เขาให้มานะครับไข ให้แน่นนะครับ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ สำหรับตุ่มปลายแฮนด์ฝั่งนี้นะครับ ออกมาสวยงามนะครับ ปลอกแฮนด์ Racing Boy พร้อมกับปลายแฮนด์ตัวของ Spirit Beast นะครับ สีแดงเข้ากับตัวเบรกนะครับ เดี๋ยวผมมาดูในส่วนของฝั่งที่สำคัญกันนะครับอีกฝั่งหนึ่ง มาถึงในส่วนของฝั่งขวามือที่เป็นคันเร่งนะครับ เริ่มจาก สีแฉกก่อนเลยนะครับไขออก โอเค เมื่อเราไขออกมาแล้วนะครับ ให้เราดันปลอกแฮนด์เดิมนะครับเข้าไปอีก นะครับดันไปให้สุดนะครับ ปลอกแฮนด์เดิม คราวนี้เรามาใช้ตัว นี้กันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับตอนที่แล้วนะครับว่า ฝั่งนี้ต้องมีเกลียวนะครับ ฝั่งนี้ต้องมีเกลียวนะครับเกลียวคือ บิดดูนะครับ มันต้องเป็นเกลียวอย่างนี้นะครับ ถึงจะเป็นฝั่งที่เป็น Cruise Control นะครับ โอเค ใส่อุปกรณ์ให้ครบนะ มี ข้างบนมีแหวนรองด้วยนะ แล้วก็ วงดำนะครับ แล้วก็แหวนรองอีกชั้นหนึ่ง นะ ไขใส่ไป ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้นะครับเราต้องใช้ตัวในส่วนของ ไอ้ที่เป็นยางไอ้ที่เป็นปลอกสีดำๆนะครับ ที่ มีมาให้ที่ผมบอกไปจากคลิปรีวิวก่อนหน้านี้ ก็ลองดูในส่วนของที่เป็นรุ่นของ Benelli นะครับซึ่ง Benelli มันจะไม่มีตัวนี้มาให้ มันก็จะมีราคาที่ถูกลงอีกนะครับ คราวนี้ก็ใช้หกเหลี่ยม ที่มีมา ไขนะครับ ไขไม่เข้า จะเห็นได้ว่าในฝั่งของคนขับนะครับที่เป็นระบบตัว Cruise Control นะครับตัวสกรูที่เขาให้มานะครับจะยาวผิดปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องตัดออกนะครับนี่นะครับคือสกรูตำแหน่งที่มันยาวเกินกว่า ที่มันควรจะเป็นเนี่ย พอสมควรเนาะ โอเคครับหลังจากที่ได้ทำการตัดสกรูไปนะครับเดี๋ยวมาวัดให้ดูนะครับว่ามันต้องตัดให้เหลือเท่าไหร่นะครับ ผมวัดจากตรงขอบตรงนี้นะครับ ทั้งหมดต้องเหลือประมาณ 4.5 เซนเท่านั้นนะครับถึงจะสามารถใช้การได้นะครับ 4.5 เซนเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่ได้สกรูมาก็ตัดให้เหลือ 4.5 เซน ไม่แนะนำให้ใช้สกรูเดิมนะครับเพราะสกรูเดิมมันจะ ทำให้ตัวปลายแฮนด์ตรงตุ่มตรงนี้จะหมุนไปด้วยนะครับให้ใช้สกรูตัวนี้นะครับที่เขาให้มาแล้วก็ใส่แหวนรองนะครับ แหวนรอง เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับ โอเค จากนั้นก็หมุนอันนี้ให้สุดนะครับ หมุนให้สุดก่อนนะครับแล้วก็ใส่ สกรูไป แล้วก็ใส่แหวนสีดำ แล้วก็แหวนเงินนะครับ แล้วเราก็เริ่มทำการใส่ ครับหลักการคือเราเลือกให้มันสั้น4 5 4คือเมื่อเราแล้วตัวสีดำนี้ต้องไม่ได้ตรงนี้ต้องไม่ได้สีดำนี้ครับต้องใส่ตรงนี้ครับแล้วเราจะอยู่กับครับ โอเคไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ครับ โอเค นี่อันนี้คือตอนเราไม่ได้ใช้งานปกตินะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานสำหรับ Cruise Control จะใช้งานอย่างไรนะครับ วิธีการใช้งาน Cruise Control ให้เรา บิดตัวนี้มาปรับระยะก่อนนะครับปรับระยะไว้ก่อนสัก ดูนะครับก่อนเราขับนะครับแนะนำให้ทำก่อนขับดีกว่า เนาะ นี่ ปรับอีกนิดนึง เนี่ยเมื่อได้ในระดับที่พอเหมาะนะครับมันก็จะค้างอย่างนี้เลยนะครับเวลาขับขี่เวลาเราต้องการผ่อนแฮนด์ก็ปล่อยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่ง บิดไปหลวมๆคร่าวๆก่อน แล้วเวลาเราขับขี่แล้วก็ ผ่อนคืนได้ตามปกติใช่ไหมครับ เวลาเราจะขับขี่ด้วย Cruise Control เราก็ขยับแฮนด์มา มือมาแล้วเราก็บิด นะครับเราขยับมือมาแล้วเราก็บิด อย่างนี้ แล้วเราก็ปล่อย แล้วเราก็ขับต่อ แล้วเราก็ขยับแฮนด์มาแล้วเราก็บิด นะครับ ใช้หลักการง่ายๆนะครับ นี่บิดล็อกไว้ แล้วเราก็ปล่อย เมื่อต้องการลดความเร็ว นะครับ เท่านี้เป็นวิธีการง่ายๆมากในการใช้ Cruise Control นะครับ บิดล็อกไว้แล้วก็ค้าง ตัวนี้ถือว่าไม่เกะกะมือไม่เหมือนตัวที่เขาใช้กันนะครับ มีตัวล็อกตรงนี้นะครับ หรือว่าเป็นตัวจับเร่งก่อนหน้านี้นะครับ ที่ขวางมือนะครับ ใช้วิธีนี้จะง่ายกว่าเยอะเนาะ เป็นอะไรที่ง่ายมาก แล้วก็ใช้ได้ดี ไม่เกะกะแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ เดี๋ยวไปใช้งานให้ดูกัน
มาพูดถึงวิธีการใช้งานระบบ Cruise Control นะครับ คราวนี้สำหรับวิธีการจะใช้งานเรา ก่อนเราที่จะเดินทางไกลนะครับ เราให้เรา setting ไว้ก่อนนะครับ setting ในการบิดมาด้านล่างนะครับ เอาที่พอแข็งนะครับ ทดสอบแล้วแฮนด์ไม่ดีดคืนนะครับ ประมาณนี้ นะครับ อย่างนี้ก็ได้ครับแฮนด์ไม่ดีดคืนนะครับ จะเห็นได้ว่าแฮนด์ไม่ดีดคืนนะ อาจจะแข็งนิดนึงแล้วก็ปล่อย มันก็บิดอีกนิดนึง นี่นะครับ คราวนี้เมื่อเราเซตได้ที่แต่อย่าแข็งมากนะครับ แข็งมากแฮนด์ค้างอันตรายได้นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการต้องฝึกฝนนะครับ คราวนี้เราเริ่มใช้งานขับขี่นะครับเราสตาร์ทเครื่อง แล้วลองไปทดสอบการใช้งานดูกันนะครับ เมื่อเราบิดได้ที่แล้วนะครับ วิธีการใช้งานก็คือเวลาเราบิดลงปั๊บมันจะค้างเองนะครับ แล้วก็ปล่อยมือได้ แล้วเราต้องการลดความเร็วเราก็ดันไปข้างหน้าเห็นดันให้ไปข้างหน้านะครับ นี่นะครับ อันนี้อาจจะยังไม่แข็งพอนะครับเดี๋ยวบิดไปนิดนึง แล้วก็ลองดู มันจะค้างอย่างนี้นะครับ การใช้งานได้ตามปกติ เวลาเราต้องการลดความเร็วเราก็ลดลง ดันลง เนาะ ใครจะบอกว่าก็สบายหน่อย ดันลงแล้วก็บีบเบรก นะครับ แต่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับการใช้งาน เหมาะสำหรับสายเดินทางไกลนะครับ ความเร็วมันจะขึ้นเองนะครับล็อกเองค้างอัตโนมัติ อย่างที่เห็น มันจะขึ้นเองนะครับ แม้ว่าผมจะปล่อยมือแล้วนะครับความเร็วคงที่นะครับ ใครขับขี่ได้ก็สบายนะครับ แต่ต้องแนะนำให้เป็นระยะทางไกลๆเท่านั้นนะครับระยะทางตรงนะครับ พอจะเลิกใช้ก็บิดกลับ ไม่ใช้เมื่อไหร่ก็ให้บิดกลับนะครับ บิดกลับไปเลยนะครับเก็บกลับไป โอเคแล้วขับขี่ได้ตามปกติ ในเมืองไม่แนะนำให้ใช้นะครับให้ใช้นอกเมืองอย่างเดียวนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่ได้ชมการทดสอบไปนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าการใช้งานนะครับ เราควรปรับแต่งก่อนการขับขี่นะครับ เราควรบิดไม้ในตำแหน่งที่เหมาะสมก่อนนะครับ ก่อนการขับขี่ให้มันรู้สึกว่าแน่นในระดับหนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยขับขี่นะครับ เราไม่ควรไปปรับตอนขับขี่นะครับกระทันหันนะครับ เพราะว่าบางทีมันทำให้เราสะดุดนะครับในการขับขี่แล้วก็เหมือนกับความเร็วตกกระทันหันนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรปรับแต่งไว้ก่อนนะ นี้ นะครับขณะขับขี่เราก็จะได้ใช้งานตามปกติ ให้มันล็อกอยู่ในลักษณะอย่างที่เห็น ในคลิปทดสอบนะครับ เมื่อเราไม่ใช้งานเราก็ควรปิดนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ในเมืองนะครับ ให้แนะนำ ให้ใช้ระหว่างเดินทางนอกเมืองเท่านั้นนะครับ และระยะเป็นระยะทางตรงๆไกลๆนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งในส่วนของแฮนด์ตัวปลอกแฮนด์นะครับ ผมแนะนำให้เป็นปลอกแฮนด์ตัวเดิมนะครับ ตัว Racing Boy ตัวนี้จะไม่ค่อยจับเท่าไหร่นะครับ กับตัว ยึดนะครับ เนื่องจากว่าเป็นแฮนด์แต่งนะครับ แล้วก็มันมีความนิ่มกว่าปกตินะครับ
สำหรับการใช้อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ให้ฝึกการใช้งานจนชำนาญก่อนนะครับ ค่อยทำความเร็วสูงนะครับ ไม่อย่างนั้นมีความเสี่ยงและเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่นะครับ แต่ว่าจากที่โดยภาพรวมนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่สวยงามนะครับ และก็เหมาะสมสำหรับผู้ใช้งานนะครับ ใครจะหาซื้อมาก็ลองไปดูตามลิงก์นะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ